อ่านการ์ตูนแนวโรแฟนต้องที่ อินุมังงะ ดอท คอม อืม <laughs> ไม่ได้ตายหรอกหรอ หรือว่าผี ฉันพอจะแสดงเป็นคนตายได้นิดหน่อยนะ แสดงหรอคะ นั่นนี่กำลังล้อพวกเราเล่นอยู่งั้นหรอ แล้วคนที่ทำก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นคนอย่างคามิล่าเนี่ยนะ อืม แต่ฉันทำให้มันไม่ใช่การแสดงด้วยนะ นั่นนั่นหมายความว่ายังไง <laughs> ทุกคนรู้ใช่ไหม ว่าช่วงนี้ฉันไปที่ห้องครัวทุกคืนเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าฉันไม่ปรากฏตัวในเวลานั้นขึ้นมาแล้วล่ะก็ จะเป็นยังไง คงจะมีใครบางคนมาตามหาฉันแน่ๆ แต่ถ้าฉันตายอยู่ตรงนี้ล่ะ พร้อมกับจดหมายสั่งลาไว้ในมือ ขนาดพวกเธอก็ยังโดนหลอกเลย แล้วคนอื่นจะไม่โดนหลอกหรอ เฮ้ย นี่กำลังข่มขู่พวกเราอยู่หรอคะ เฮ้ย การข่มขู่หรอ การข่มขู่น่ะ ไว้ใช้กับคนที่มีสิ่งที่เราอยากได้ต่างหากล่ะ หรือว่าเธอน่ะข่มขู่พวกแมลงด้วย แมลงน่ะ แค่เหยียบให้ตายก็พอแล้วล่ะ แต่ว่านะ ฉันคงจะปล่อยพวกที่ส่งเสียงหึ่งๆต่อไปอีกไม่ได้แล้วล่ะ ทำยังไงดีนะ คุณหนูคะ ฉันผิดไปแล้วค่ะ ยกโทษให้ฉันนะคะ พวกเราจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วครับ ก็ได้ มาพยายามกันนะ <laughs> ตอนนี้พวกเธอคงจะพอรู้แล้วใช่ไหม ว่าจะต้องทำอะไรนะ ค่ะ แหวนที่พวกเธอขโมยไปน่ะ ไปหามาซะ เข้าใจแล้วค่ะ ยกโทษให้พวกเราด้วยนะคะ เฮ้ย ไปสักที การเล่นเป็นตัวร้ายน่ะ เหมาะกับการคลายเครียดที่สุดละ แต่ก็เปลืองพลังงานมากเลยล่ะ หืม ทำไมคะ อ๋อ ตกใจหมดเลยครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ดูเหมือนจะตายจริงๆเลย ใช่การแสดงแน่หรอ <laughs> ฉันคือคนที่แสดงบทตัวร้าย จนได้รับรางวัลใหญ่แทนตัวเอกเลยนะคะ <laughs> ฮะ รางวัลใหญ่มันคืออะไรน่ะ ถ้าแสดงเก่งก็จะได้รางวัลด้วยงั้นหรอ มันมีอะไรแบบนั้นอยู่นะคะ ว่าแต่คุณหนูคามิล่าหาแหวนเจอแล้วไม่ใช่หรอครับ งั้นคำสั่งเมื่อครู่นี้ <laughs> มารยาทของคนเราคือการต้องตอบแทนให้เท่ากับที่ได้รับมาไม่ใช่หรอคะ ระหว่างที่รื้อแปลงดอกกุหลาบที่ไม่มีอะไรเลย พวกแกก็ลองโดนด่าว่าบ้าบ้างดูก็แล้วกัน ทำไมถึงไม่มีล่ะ ฉันจำได้ว่าอยู่ตรงนี้จริงๆนะ ฝังไว้ตรงนี้ไม่ผิดนะ ไม่มี จะตรงไหนก็ไม่มี อย่าบอกนะว่า ในบรรดาพวกนั้นมีคนเอาไปขายกินแล้วนะ แม่งเอ้ยพวกเขาไม่น่าจะโง่ขนาดนั้นนะ ตอนนี้พวกเธอมาทำอะไรกันตรงนี้ ค่ะ คุณพ่อบ้าน
ว่าไงนะ ขโมยสมบัติอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับเหล่าผู้รับใช้ในสวนดอกไม้บอกมา สาเหตุก่อนหน้านี้ที่คุณหนูรื้อค้นสวนดอกไม้เนี่ยคงเป็นเพราะจะตามหาแหวนที่เป็นสมบัติของนายหญิงนะครับ
เฮ้อ ไม่เข้าใจเอาซะเลย ถ้าบอกกันก่อนก็คงไม่ต่อว่ารุนแรงขนาดนั้นแท้ๆแล้วทำไมถึงไม่พูดอะไรเลยล่ะ เรียกคามิล่ามาหาหน่อย
ได้ครับ
นั่นนะสินะ ถ้าจู่ๆมีพ่อใหม่อย่างกระทันหัน ก็คงจะรู้สึกแปลก แล้วก็อึดอัดเป็นธรรมดา เพราะฉันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ว่าเธอก็ถูกพวกรับใช้ในคฤหาสน์หลอกอย่างนั้นเหรอ แท้จริงแล้ว ลูกสาวของฉันได้รับการปรนนิบัติแบบไหนในตระกูลดยุคกันแน่
ท่านพ่อ เรียกหนูเหรอคะ อย่าบอกนะว่า ราวีก่อเรื่องนะ โอ้ยสู้กับพวกผู้รับใช้ก็ยุ่งพอแล้ว ยังจะก่อเรื่องอะไรอีก
ได้ยินข่าวว่าแหวนหายนี่ แล้วทำไมไม่บอกตามตรงล่ะ
หืม ค่ะ
คามิล่า ทำไมเธอไม่บอกกับฉันตรงๆล่ะ
อะไรกัน ทำไมดูอารมณ์เสียขนาดนี้นะ คนคนนี้น่ะ เคยเชื่อคำพูดของคามิล่าด้วยหรือไง
ก่อนหน้านี้ เธอควรจะบอกฉันสิ
กำลังสงสารกันอยู่หรอ ฉันเฝ้ามองช่วงเวลาที่คนคนนั้นฆ่าคามิล่ามามากกว่าหลายสิบครั้ง รวมถึงภาพที่หันหลังให้อย่างเย็นชาทุกครั้งด้วย แม้ว่าความพยายามในช่วงนี้จะทำให้รู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย แต่ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเราไม่ได้ซาบซึ้งขนาดนั้นนี่ เรื่องนั้น ปกติท่านพ่อก็ยุ่งเรื่องงานมากพอแล้ว หนูก็เลยไม่อยากทำให้ท่านพ่อเป็นห่วงเรื่องของหนูนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เพราะหนูยังบกพร่อง แต่ยังไงก็จะพยายามแก้ไขด้วยตัวเองให้ได้ค่ะ
เธอจะขอโทษฉันทำไม คนที่ควรขอโทษนะ คนที่ควรขอโทษก็คือ คามิล่า ต่อไปนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ให้บอกฉันเป็นคนแรกนะ ต้องบอกกับฉันเป็นคนแรกเลย
อ่า เอ๊ะ ทำไมจ้องฉันด้วยแววตาอ่อนโยนขนาดนี้ล่ะ แค่กิตติศัพท์ที่ดูดีขึ้นจนถึงขั้นไม่ถูกฆ่าตายก็พอแล้วนี่ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป คงไม่ใช่ว่าจะหนีไปไหนไม่ได้แล้วหรอกนะ นี่เธอกำลังทำอะไรอยู่นะ กำลังดูแผนที่อยู่ค่ะ พอดีว่ากังวลว่าตอนที่ต้องหนีจะไปที่ไหนดี หนีเหรอ นั่นมันหมายความว่าอย่างไง เออ มีอะไรแบบนั้นอยู่นะคะ ถ้าเรื่องคลี่คลายด้วยดี จนไม่จำเป็นต้องหนีก็คงจะดี แต่เรื่องของคนเราก็คงไม่ได้เป็นไปดังใจหวังหรอก เราก็ไม่รู้ด้วยว่าเจ้าราวีจะก่อเรื่องเมื่อไหร่ ฉันทำไม จะเชื่อและไว้ใจท่าทีของดยุกอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องเตรียมแผนรับประกันไว้ด้วย เพราะหมอนั่นน่ะใกล้จะกลับมาแล้ว ลูกชายคนโตของตระกูลซอฟเฟล และพี่ชายคนโตของคามิล่า ลูดวิก ซอฟเฟล ลูดวิก ซอฟเฟล ฉันก็ต้องระวังหมอนั่นด้วยเหมือนกัน แน่นอนว่าถ้าพวกเขากลับมาแล้วแล้วก็ คุณหนูคะ ท่านดยุกชวนดื่มชาด้วยกันนะคะ เฮ้ชาเหรอ เข้าใจละ ดูจากที่เรียกฉันให้เข้าไปหาในเวลาน้ำชาแล้ว แสดงว่าระดับความประทับใจของท่านดยุกกำลังจะไต่ขึ้นทีละขั้นสินะ เป็นสถานการณ์ที่ไม่เลวเลย ถ้าอย่างนั้นก็ไปดื่มด่ำช่วงเวลาน้ำชากันเลยจะดีกว่า หืม หมอนี่ไม่ใช่คนที่จะดั้นด้นมาดื่มน้ำชากับฉันนี่ แล้วทำไมราวีถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะ มาแล้วเหรอ มานั่งด้านนี้สิ ตายจริง ขอบคุณนะคะ ท่านพี่ ไอ้คนน่ารังเกียจ ตอนที่อยู่กันแค่สองคน ก็ลองทำตัวเป็นมิตรแบบนี้ดูบ้างสิ แต่ว่าราวี หมอนี่น่ะ ดูอารมณ์ดีจังเลยฮะ มีเรื่องดีๆอะไรอย่างนั้นหรอ ท่านพ่อ ครั้งนี้ผมได้นำเสนอผลงานวิจัยด้วยครับ หืม อ๋อ วันนั้นสินะ ที่หอคอยเวทจะจัดงานประชุมที่เชิญให้เหล่านักเวทมาเข้าร่วมประชุมปีละครั้ง ทุกครั้งก็จะคัดเลือกคนที่มีความสามารถโดดเด่น และให้โอกาสได้นำเสนอผลงาน กล่าวก็คือที่บอกว่าได้นำเสนอผลวิจัย ก็หมายความว่า ราวีจะได้เป็นหนึ่งในสมาชิกเหล่านั้นนั่นเอง นี่ก็คือสาเหตุที่คนเจ้าเล่ห์อย่างจิ้งจอกเหมือนหมอนั่น ควบคุมสีหน้าไม่ได้สินะ ถ้าหากว่ามีเวลา แต่ไม่รู้ว่าทำไม ฉันถึงได้รู้สึกว่าใกล้จะถึงเวลานั้นแล้วนะ ท่านดยุกชัยชนะครั้งใหญ่ครับชัยชนะครั้งใหญ่ ข่าวรายงานว่าท่านลูดวิลพบศูนย์บัญชาการของทหารกบฏแล้วก็กวาดล้างจนสิ้นซากแล้ว แถมยังเป็นยุทธศาสตร์ที่ท่านลูดเวลวางแผนเองด้วย
จริงเหรอ
จริงครับตอนนี้มีการรายงานเข้าไปที่ราชวงศ์ก่อนแล้ว ได้ยินว่าองค์ชายจักรพรรดิเองก็ปิติยินดีเป็นอย่างมากและส่งจดหมายมาถึงท่านลูดวิกด้วยตัวเองเลยนะครับ
<laughs> คุณพระ
สมกับเป็นคุณชายของเราจริงๆครับ คาดหวังอะไรที่ไม่เคยได้อยู่หรือยังไง ช่างเป็นคนที่อับโชคเสียจริง และที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือวันงานประชุมก็ดันมาตรงกับวันที่จัดงานเลี้ยงฉลองชัยชนะอีก เออ ผมขอตัวก่อนนะครับ
หืมอยู่ต่ออีกหน่อยสิ
ไม่ดีกว่าครับพอดีนึกขึ้นได้ว่ามีธุระด่วนนะครับ หนูก็ขอตัวก่อนนะคะ
<laughs> ได้สิได้สิไว้เจอกันนะ พอลูดวิดมาถึงก็จะจัดงานฉลองเลยนะ
<laughs> ทุ่มเทเวลาให้กับงานวิจัยเพื่อที่จะได้รับการปฏิบัติแบบนี้จากท่านดยุกงั้นหรอ เฮ้ย รู้อย่างนี้ฉันคงจะเรียนเวทต่อสู้การทำสงครามแล้ว ท่านพี่ราวีสุดยอดมากกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย ได้นำเสนอผลงานที่หอคอยเวทด้วยนี่นา นี่ล้อฉันเล่นอยู่หรือไง <laughs> ฉันพูดจริงๆนะต้องเป็นเหล่านักเวทที่มีผลงานโดดเด่นจริงๆถึงจะทำแบบนั้นได้ไม่ใช่หรอ แล้วเธอจะไปรู้อะไรล่ะ อืมเก่งมาก คำที่อยากจะฟังจากท่านพ่อให้ได้ <laughs> ช่วงนี้นั่นเป็นอะไรไปนะ เหมาะกับคุณหนูมากจริงๆในงานเลี้ยงครั้งนี้คุณหนูคามิล่าต้องสวยที่สุดแน่นอนเลยค่ะ อืม ฉันเองก็มองว่าสวยเหมือนกัน <laughs> ในวันงานฉันจะแต่งให้สวยๆเลยค่ะ ฝากด้วยนะ จัดงานเลี้ยงในวันที่รูทวิลกลับมาโดยไม่ให้พักเลยเหรอ แม้ว่านี่จะเป็นเหมือนการกระทำที่เชื่อมโยงกับการเมือง แต่มันก็เกินไปหน่อย แต่การที่ฉันเป็นที่สะดุดตาในวันนั้นก็นับเป็นเรื่องที่ดี ถ้างั้นก็ต้องลองใส่ดูหลายๆชุดแล้วล่ะ นี่เธอห้ามก่อเรื่องนะ ราวี อะไรเนี่ยถอมาหาแล้วก็มาชวนทะเลาะเลยก็เธอสร้างผลงานก่อนหน้านี้นี่ที่งานเลี้ยงคราวก่อนนะ ยอมรับยอมรับ ว่าไงนะ ก็บอกว่ายอมรับไงว่าฉันกระชากผมคนเก่งอยู่เหมือนกัน เออ ทำไมถึงภูมิใจนำเสนอขนาดนี้ล่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงจะพูดอะไรไม่ออกแล้ว ว่าแล้วอย่างนี้แปลกไปจริงๆด้วย นี่ พี่ตัดชุดแล้วเหรอ นี่เธอคิดว่าฉันจะไปร่วมงานเลี้ยงด้วยหรือไง ชุดที่พี่จะใส่ไปนำเสนอในงานน่ะ อ่า เออไม่ล่ะ อะไรนะ อย่างนี้จำเรื่องงานประชุมของฉันได้ด้วยเหรอ ฉันก็เป็นบ้าไปแล้วสินะ ไม่ว่าคามิล่าจะลืมหรือไม่ลืมงานประชุมของฉัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ อืม ถ้าไม่เลือกไว้ดีๆ อาจจะถูกเปรียบเทียบเอาได้นะ ช่างเธอ ชุดมันสำคัญตรงไหนกัน เธอก็อย่าทำเรื่องขายหน้าในงานเลี้ยงฉันก็แล้วกัน เห็นด้วยเลย เฮ้ยเหนื่อยฮะ ฉันมาทำอะไรกันที่นี่ เฮ้ยเฮ้ยลองไปเดินดูข้างล่างอีกหน่อยสิ สั่งให้จัดงานฉลองชัยชนะให้หรูหราที่สุดเลยนะ บอกว่าจะจัดงานฉลองในอาณาเขตด้วยงั้นเหรอ ข้างนอกก็คุยแต่เรื่องของไอ้ลูดวิลกันหมดเลย เฮ้ย อย่าไปสนใจเลย เพราะต่อให้ไม่มีครอบครัว ฉันก็ทำให้ได้ดีด้วยตัวคนเดียวมาโดยตลอดอยู่แล้ว อีกสักครู่จะเข้าสู่ช่วงการนำเสนอผลงานของเรานักเรียนดีเด่นค่ะ
เฮ้ย ราวี
หืม ชาเอล
<laughs>
อะไรกัน ทำไมคนที่ถลึงตาใส่ทุกครั้งที่เจอ ถึงได้ทำเป็นสนิทกับฉันล่ะ
นายเตรียมตัวมาดีหรือเปล่า
ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากหรอก
ฮะ ท่านราวีตัวเก่งของหอคอยเวท บอกว่าไม่ได้เตรียมอะไรมามากเนี่ยนะ
แล้วนายอยากจะพูดอะไรกันแน่ ชาเอล ทางนี้ ไม่ต้องตื่นเต้น แล้วก็สู้เขานะ ท่านพี่สู้ๆนะคะ
<laughs> ขอบคุณนะ <laughs> วันนี้บ้านนายมีใครมาบ้างล่ะ อย่าบอกนะว่าไม่มีใครมาสักคนเลยนะ ถ้าเป็นครอบครัวแล้วล่ะก็ ก็ต้องมาร่วมงานแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
หืม ไอเวนนี่ จงใจชวนคุยเพราะแบบนี้สินะ ครอบครัวของฉันจะมาหรือไม่มา มันเกี่ยวข้องกับนายเหรอ
แล้วทำไมจะไม่เกี่ยวล่ะ ก็ฉันสงสารเพื่อนนี่นะ อ่ะ แต่ก็นะ พอลูกชายแท้ๆกลับมาแล้ว ก็คงจะไม่มีเวลามาสนใจพวกตัวปลอมสินะ <laughs> เฮ้ย
เรื่องที่นายภูมิใจมีแค่โม้ถึงครอบครัวแค่นั้นใช่ไหม
ฮะ
งานวิจัยของนายนะได้ยินข่าวว่าพวกอาจารย์คอยช่วยอย่างกระตือรือร้นมากเลยนี่ <laughs> เงินนี่ดีจริงๆเลยนะ จากนี้ไปก็ดูแลครอบครัวให้ดีแล้วกันล่ะ เพราะนายเองก็ยังเป็นไอ้งั่งที่ไม่มีอะไรให้อวดนอกจากเรื่องนั้น
ไอ้เวรนี่ ฮะ
อะไรนะ คามิล่า นี่นี่เด็กคนนั้นน่ะไม่มีผู้ปกครองมาเลยนะครับแต่เด็กคนนั้นเป็นเด็กกำพร้านี่ครับพ่อของเด็กคนนั้นน่ะก็คือคนที่เคยออกข่าวก่อนหน้านี้น่ะ อ๋อคนที่ฆ่าลูกเมียและพยายามจะฆ่าตัวตายน่ะหรอครับ คุณน่ะที่จริงอ่ะเด็กนั้นมันไม่ใช่ลูกของผมมันเป็นลูกของชายคนอื่น นี่อยากรับสายร้องเรียนจากข้างบ้านอีกหรือไงพอได้แล้วนะ ถ้าเป็นลูกแท้ๆในไส้จะรังเกียจขนาดนี้ได้ยังไงกัน เวลาที่เห็นพี่น้องคู่นี้ฉันก็จะหวนนึกถึงอดีตของตัวเอง ช่วงเวลานั้นที่ไม่ได้รับความสนใจหรือความรักจากพ่อแม่หรือคนที่อยู่รอบตัวเท่าที่ควร ก็นะ แม้ในอดีตจะมีแค่โดน่าคอยดูแลคามิล่าอย่างเดียวก็เถอะ แต่ก็มีโดน่าคนเดียวจริงๆนั่นแหละ ถ้าเป็นนักแสดงเราไม่ได้รับความรักจากมวลมหาชนแล้วล่ะก็ ฉันเองก็อาจจะเป็นบ้าเหมือนกับคามิล่าแล้วก็ราวีก็ได้ เพราะแบบนั้นฉันถึงไม่อยู่ที่นี่ยังไงล่ะ <coughs> ผู้นำเสนอคนต่อไปช่วยออกมาเตรียมตัวด้วยนะคะอ๋อ ครับ ถึงจะหงุดหงิดที่นายหลอกใช้คามิล่าเพราะปมด้อย แต่ก็เป็นห่วงนายที่อยู่ตามลำพังท่ามกลางครอบครัวคนอื่นเหมือนกับตัวฉันในอดีต เพราะฉันเป็นกำลังใจให้พวกเธออยู่ทุกครั้งยังไงล่ะ อย่าแพ้ให้กับสายตาของพวกที่ไม่มีแม้กระทั่งคุณค่าให้สนใจเลย ครั้งนี้มาลองใช้ชีวิตที่ต่างจากเดิมดีกว่า <laughs> ฉันเฝ้ามองพวกเธอมานานกว่า ยี่สิบ ปี ขอเข้าไปยุ่มย่ามแค่นี้คงจะได้ละมั้ง เธอมาที่นี่ทำไมกัน ถามท่าทางแบบนั้นยัง ถึงจะรู้สึกดีที่ได้เห็นสีหน้ากระอักกระอ่วนของเจ้าชายเอลก็เถอะ การนำเสนอก็เละเทะ
เออราวีมันมีน้องสาวแบบนั้นด้วยเหรอ
แต่ยายคามิล่ารู้จักแต่งตัวแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็เหมือนจะให้ความรู้สึกแตกต่างจากเมื่อก่อนมากจริงๆด้วย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ว่าไงนะ ฉันบอกว่าฉันไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันไง หมายความว่าอย่างไง พูดอะไรให้มันได้คำตอบเลยไม่ดีกว่าหรอ ก็ฉันไม่รู้จริงๆ ก็แค่มาก็เพราะอยากมาเฉยๆอะเฮ้ย ฉันหวังว่าจะฟังคำตอบแบบไหนจากเธอกันนะ ไอหมอนี่ถึงจะคาดการไว้แล้ว แต่ก็ทำให้สิ่งที่ฉันทำไร้ค่าไปเลยฮะ นี่ กลับบ้านกันเถอะ หืม จะไม่ไปหรือไง รีบมาสิ อ่า อะไรเนี่ย ตัวเองรู้จักรอตั้งแต่เมื่อไหร่กัน พี่รู้เรื่องนั้นไหม รู้อะไร ศีรษะด้านหน้าของพี่สวยกว่าด้านหลังอีกนะ หืม อะไรนะ นี่เธอจะพูดอะไรกันแน่เนี่ย
ต้องร่วมงานเลี้ยงทันทีที่มาถึง คงจะเหนื่อยแย่เลยนะ ลุดวิล
ไม่หรอกครับ ท่านพ่อ
น่าเสียดายนะ ที่ขาดคนในครอบครัวไปตั้งสองคน เพราะว่างานประชุมของราวีน่ะ ฉันควรต้องเอาใจใส่แท้ๆแต่กลับทำพลาดซะได้ ตอนนี้ไปพักให้เต็มที่เถอะ
ครับ ยายคามิล่านั่น คอยดูแลราวีอยู่อย่างนั้นเหรอ น่าแปลกฮะ อยากรู้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ติดตามได้ที่ อี พี หน้าเลยนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ